ขึ้นแท่นอันดับ 1 เปิดอันดับ TOP 10 ไอดอลหญิงที่ถูกโหวตให้เป็นราชินี K-POP ปี 2022 หลังจาก King Choice เว็บไซต์จัดอันดับยอดนิยมได้จัดโพลนานกว่า 1 เดือนให้แฟนๆ K-POP ได้ร่วมสนุก โดยการโหวตว่าใครที่พวกเขาคิดว่าเป็นราชินี K-POP ปี 2022 ซึ่งงานนี้ก็มีไอดอลสาวผู้ได้รับเสนอชื่อมากกว่า 30 คน และคะแนนโหวตมากกว่า 400,000 คะแนน และนี่ก็คือ 10 ราชินีไอดอล K-POP ประจำปี 2022 ที่แฟนๆ ได้กดโหวตมากที่สุดค่ะ และงานนี้member แต่ละคนของ Blackpink ก็ไม่พลาดที่จะมีคะแนนโหวตสูงสุด และก็ติดอยู่ในอันดับ top 5 ซึ่งงานนี้สาว Jennie Blackpink ก็มีคะแนนโหวตมาอยู่ในอันดับที่ 5 ด้วยคะแนน 21,599 โหวต และอันดับ 4 ก็ตกเป็นของน้อง Lisa ซึ่งมีคะแนนโหวต 25,513 คะแนน ส่วนอันดับที่ 3 ก็เป็นของพี่ใหญ่คนโต Jisoo Blackpink ที่มีคะแนนโหวตสูงถึง 80,108 คะแนนค่ะ ส่วนอันดับที่ 2 ก็ตกเป็นของไอรินเรดเวลเวทที่มีคะแนนสูงถึง 129,114 คะแนน และอันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนตกเป็นของสาว Rose Blackpink ที่มีคะแนนโหวตสูงถึง 133,411 คะแนนโหวตค่ะ เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับสี่สาว Blackpink ที่ได้รับการจัดอันดับ TOP 10 ไอดอลหญิงที่ถูกโหวตให้เป็นราชินี K-POP ปี 2022 ด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสี่สาว Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ